สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินรายงานตัวอีกแล้วคือเก่าพี่น้องจ๋า ค่ะเมื่อนี้ฮะมาจะจวดกันหัวข้อเรื่อง เมียฝรั่งวางแผนอนาคตรองรับวัยเกษียณไว้วิธีใดแน่แบบใดแน่ คลิปนี้ขอเชิญลงความคิดเห็นของพี่ของน้องทั้ง FC ก็ดีทั้ง มาดามก็ดีเนาะค่ะเนาะว่าหมู่เจ้าวางแผน อนาคต รองรับวัยเกษียณของเจ้าไว้วิธีใดแน่เฮาสิเอามาแบ่งปันกันในคอมเมนต์พี่น้องคะขอคนหนึ่งละ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องจ๋า ค่ะเมื่อนี้เฮาก็สิมาคุยกันถึงเรื่องการวางแผนอนาคต ในวัยเกษียณของเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋าเป็นหยังยายลินจังค่อยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเว้าค่ะเฮาต้องเว้าพี่น้องเพราะว่า มันเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเฮาถ้าเฮาใช้ชีวิตแบบประมาทแล้วก็บ่มีการวางแผนรองรับใดๆทั้งสิ้นคนที่สิลำบากมากที่สุดก็คือตัวเฮาเองเป็นภาระลูกภาระหลานภาระ พี่น้อง ถ้าพี่น้อง พอได้อยากได้กิน <laughs> เขาเมตตาสงสารเขาก็สิเลี้ยงผู้หญิงแก่อายุ <laughs> นั่นใกล้ฟังไม่ใกล้ฟังคนหนึ่งอยู่นั่นล่ะค่ะแต่ว่าในกรณีถ้าหากพี่หากน้องเฮาเพิ่นก็ลำบากคือกันต่างคนต่างดิ้นรนหากินเลี้ยงครอบครัวของไผของมันเลี้ยงปากท้องของไผของมันเฮาก็บ่อยากไปเป็นภาระของผู้ใดเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วเฮามีการวางแผน อนาคตของเฮาแบบใดในมื้อข้างหน้าถ้าเฮาเกษียณไปค่ะพี่น้องในการ มีเงินฝากไว้ก็ดีพี่น้องคะแต่เราจะต้องฝากมากเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอในช่วงเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่บางคนใส่เงินเบิดแล้วบ่ทันได้ตายก็มีเด้พี่น้อง <laughs> มองนี้ละมองมันสำคัญใส่เงินเบิดแล้วบ่ทันตายก็มีพี่น้องจ๋า เมื่อทั้งหน้า เมื่อที่เฮาบ่มีสมบัติพัสถานเมื่อที่เฮาบ่สามารถทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ ชีวิตเฮานี่แทบสิบ่เหลือคุณค่าเลยนะคะค่ะลูกหลานสิมาเมิงมาแย่งกะส่งสีสิยากแน่จักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ตำหนิติติงลูกหลานว่าบ่มีศักยภาพดอกค่ะ ตั้งแต่รุ่นตะเก่าตะกอนรุ่นหมู่เฮามานี่ ผู้ที่สิย้อนมาเบิงปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ก็ทั้งยากคือกัน หลากหลายเหตุผลหลากหลายเหตุการณ์เนาะค่ะเนาะค่ะดังนั้นแล้วชีวิตของเฮานี่เฮาสิฝากไว้กับผู้ใดได้เฮาสิวางแผนอีหยังไว้ได้ค่ะในเมื่อทั้งหน้าหากเฮาบ่มีเงินติดตัวเลยเพื่อรองรับชีวิตบั้นปลายของเฮาเราก็เหมือนผู้หญิงที่ไร้ค่าคนหนึ่งคนแก่ที่ไร้ค่าคนหนึ่งที่ไร้ลูกหลาน ดูแลนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เฮาสิรองรับอนาคตของเฮานอกเหนือจากการมีเงินฝาก ฝากเท่าไหร่จังสิเพียงพอกี่ล้าน คูณไปเดือนหนึ่งเราจะใช้จ่ายเงิน ถ้าเราอยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยนะคะ ว่าเดือนหนึ่งค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ค่าจิปาถะที่เฮาสิไปเมาะๆแม่ๆนั่นน่ะเฮาก็ต้องมีการเดินทางบ้างล่ะถ้าเฮาไปได้พี่น้องคะเฮาสิใช้เดือนหนึ่งเท่าใดถ้าสมมติว่าเดือนหนึ่งอยู่ราวๆอ่ะตีไปวาง30,000 30,000คูณ12 เดือนไปที่ละพี่น้องตกเป็นเงินเท่าใดค่ะเงินค่อนข้างก้อนจะใหญ่นะคะ แค่ใส่ใจกินซื่อๆบ่ได้เกี่ยวว่าลูกผู้นั่นก็ขอลูกผู้นี้ก็ยืมหรือว่าญาติพี่น้องมายืมเฮามากวนเฮาขอแน่ยืมแน่สี่สา5,000ก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ได้นับตรงจุดนี้นะคะเฮาสิต้องมีมากน้อยเท่าใดบ้านนี่ในกรณีที่เฮายังหาเงินได้อยู่ในต่างประเทศนี่ถ้าเฮาเฮ็ดได้ทันมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็คือการสร้าง passive income ค่ะพี่น้องคะสร้าง passive income รายได้ที่สิมาเลี้ยงเฮาในมื้อทางหน้าก็คือรายได้ที่เฮาลงแฮงไปในตอนแรกแต่ยังคงได้รายได้นั่นกลับคืนมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่างานนั้นๆจะเสร็จสิ้นไปแล้วก็คือเงินที่สิเลี้ยงเฮาในมื้อทางหน้า Passive income อาจจะเกิดขึ้นมาในรูปร่างอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่น บ้านเช่า ห้องเช่าโฮมสเตย์คันผู้ใดมีศักยภาพที่สิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะโฮมสเตย์ค่ะพี่น้อง แต่สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ยายรินเว้ามานี่ไผสิดูแลให้เฮาไผสิเป็นคนดูแลท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเฮาทั้งหาเงิน ทั้งลงแรงลงใจแล้วก็เสียเวลา ไปดูแลกิจการของเราพอได้มาเป็นกิจการแล้วมาเป็นบ้านเช่าผู้ที่เฮาสิไว้ใจที่สุดก็คือคนในครัวเรือน ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ก็เป็นพ่อเป็นแม่เนาะค่ะเนาะก็สิโชคดีไป ในกรณีที่พ่อแม่ก็อยากเบิ่งมูลมั่งไว้ให้ลูกให้เต้าดูแลทรัพย์สินไว้ให้ลูกให้เต้าในขณะที่เฮายังทำงานอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เกษียณนะคะ แต่ว่าถ้าหมดพ่อหมดแม่ไปแล้วไผสิเบิ่งสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เฮานี่คือสิ่งที่เมียฝรั่งหลายๆ คนก็คิดหนักนะคะ เพราะว่าเงินทองบ่เข้าไผออกไผพี่น้องยามเห็นเงินเห็นทองก็บ่ได้เป็นพี่เป็นน้อง ขึ้นอยู่กับว่าความเห็นแก่โตความโลภสิเข้าไผหลายกว่าหมู่พี่น้องบางคนก็ดีดีอุ้มสู้น้องนุงย่านน้องนุงบ่ได้กินได้อยากอันนี้ก็หลายนะคะอ้าวในกรณีบ่ไว้ใจพี่น้องเบิ่งให้ สิเป็นลูกในไส้บ่ ถ้าลูกดีก็โชคดีไปนะคะ คันลูกบ่ดีผลาญเบิด พี่น้อง จากที่เฮาเฮ็ดงานหนักอยู่ต่างประเทศ เพื่อเฮาสิสร้างรากฐาน passive income ไว้ในเมืองไทยเพื่อรองรับอนาคตของเฮา เฮาก็สิหมดทั้งกำลังทรัพย์ แล้วก็ทั้งกำลังใจ พี่น้องค่ะ สรุปแล้ว ขึ้นอยู่กับโชค ขึ้นอยู่กับดวงอีกละ การที่สิสร้าง passive income ไว้รองรับในอนาคตของเฮา แม่นบ่พี่น้อง เมียฝรั่งนี่จั่งใดกะมีแฮงสู้ หาเงินเก็บเงินเพื่อที่สิไปสร้างรากฐานให้เจ้าของในบั้นปลายชีวิตอยู่แล้ว หากหลายๆ ท่านคิดจะย้อนกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เอา บางคนบ่มักเฮ็ดธุรกิจบ้านเช่า หรือว่ารีสอร์ท หรือว่าโฮมสเตย์ อาจสิอ่านอวยไปเฮ็ดไร่นาสวนผสม ก็ต้องมีการขุดสระ จกสระ ปลูกบักม่วงน้ำดอกไม้บ่ ปลูกอันนั้นอันนี้ที่มันเป็นพืชที่สามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มีทั้งพืชผักแล้วก็พืชผลไม้ ขออภัยค่ะพี่น้อง ที่หมุนเวียนเก็บสร้างเป็นรายได้ในแต่ละเดือนให้ครบ 1 ปี อันนี้ก็อีกละ ไผสิเบิ่งให้เฮา การที่เราให้คนอื่นทำงานให้ ไม่เหมือนเราทำเองนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นทรัพย์สินมูลมั่งของเพิ่น ของบุคคลนั้นๆ เพิ่นก็สิใส่ใจเท่าที่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเฮาจ้างผู้อื่นมาเฮ็ดให้ เขาก็ทำให้เราแค่ละค่าจ้างพี่น้องค่ะ ผลผลิตผลพลอยได้ต่างๆ ก็อาจจะบ่ได้ดีเท่าที่ควร เฮาก็อาจสิเสียเงินก้อนนี้ไป เสียแล้วเสียอีก พี่น้อง การที่จะทำไร่นาสวนผสม หรือว่าโคกหนองนาโมเดลโมดอกนี่ล่ะ เฮาก็ต้องมีเวลาใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้ ลงแรงเอง ลงมือเอง ลงกำลังทรัพย์เอง สิได้สิเสียสิขาดทุนได้น้อยได้หลาย เฮาก็รู้ซึ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกละพี่น้องค่ะ ว่าเฮ็ดลงไปแล้ว มื้อทางหน้าอีหลี เฮาสิมีแฮงไปเฮ็ดเอาเงินจากจุดนี้มาเลี้ยงเจ้าของบ่ เพราะว่าถ้าเฮาเกษียณแล้ว ถ้าเราไปอยู่ในโคกหนองนาโมเดล เฮาก็อาจสิต้องจ้างคนงานนั่นล่ะ เก็บขายเก็บค่าให้ หรือว่าถ้าเฮายังมีแฮงอยู่ เฮาก็อาจสิใช้เหื่อใช้แฮงเฮาเฮ็ดหม่องนี้ ถ้าเจ้าแฮปปี้ก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเจ้าสุขภาพบ่ดี เฮ็ดแหน่มันก็เมื่อยก็ล้า ก็สิเป็นภาระให้เฮาในมื้อทางหน้าอีก นี่คือกรณีในการสร้าง passive income เนาะค่ะเนาะ ในกรณีนี้ เรื่องเงินฝากเฮาก็เว้ามาแล้วว่าเฮาต้องมีฝากหลายปานใด การที่มีเงินฝากนี่ควักออกได้ง่ายๆเด้พี่น้อง จกปั๊บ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 เด้ แต่ว่าถ้าเฮามีอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นบ้านเช่าบ้านหยังนี่เฮากินเป็นเสือนอนกินในมื้อทางหน้าได้เนาะค่ะเนาะในกรณีนี้ค่ะ พี่น้องคะแล้วพี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใดเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้องคิดว่าบางคนซื้อที่ดินไว้ถ้ากินไว้ถ้าเก็งกำไรนะคะในฐานะของเมียฝรั่งหลายๆท่านที่มีธุรกิจอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็สิซื้อที่ดินไว้หลายๆพี่น้องอาจสิซื้อไว้เก็งกำไรในมื้อทางหน้าพี่น้องคะสำคัญตรงที่ว่า เงินสิมีเหลือเพียงพอดูแลตัวเฮาเองจนมื้อเฮาหมดลมหายใจบ่สำคัญเงินตรงนี้ล่ะมันสิเบิดก่อนเฮาตายพี่น้องหม้องนี้ล่ะหม้องสิเป็นภาระให้ลูกหลาน ยามเฮาหาได้ไปเป็นเฮาก็ซอยเขาอยู่หรือว่าบางคนอาจจะบ่ได้ซอยแต่ก็มีส่วนหน่อยนะคะที่สิบ่ได้ซอยครอบครัวซะเลยแต่ว่าอย่าฝากความหวังไว้กับผู้ใดเถอะค่ะชีวิตของเฮาก็ขอให้ฝากไว้กับสติและปัญญาของเฮาเองเท่านั้นซึ่ง โตยายลินเองนั่น plan ไว้ที่สิใช้ชีวิตบั้นปลาย ในต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะตายก็ตายแม่มันอยู่นี่ล่ะพี่น้องตายอยู่ไสก็ตายคือกันก็สิหากินหาอยากเมาะๆแม่ๆหลวงให้กินเท่าที่เฮาเสียภาษีก็สิใช้เท่าที่มีนั่นล่ะพี่น้องค่ะนี่คือ การวางแผนรองรับอนาคตในบั้นปลายเนาะค่ะเนาะบางคนสิไปอยู่ไทยบางคนก็เหมาะที่สิใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะส่วนตัวยายลินเองนั่นยายลินก็ เฮ็ดประกันชีวิตไว้ตั้งแต่ยายลินยังบ่ทันได้สามีฝรั่งนะคะค่ะยายลินมีการวางแผนชีวิตไว้ก่อนที่ยายลินจะมามีสามีต่างชาติแล้วดังนั้นแล้ว ความยากลำบากที่หามาส่งประกันมาปีละหลายๆหมื่นนี่ปัจจุบันนี้ก็ยายลินก็ เซาส่งแล้วเพราะว่าครบสัญญาแล้วเนาะค่ะเนาะก็เก็บกินดอกเบี้ยไปซึ่งดอกเบี้ยค่อนข้างจะดีมากๆนะคะถ้าเงินก้อนนี้เอาไปฝากกับธนาคารบ่เหลือดอกพี่น้องเบิดตะโดนแล้วเพราะว่าการฝากกับประกันชีวิตนี่มันมั่นคงถาวรเฮาถอนบ่ได้พี่น้องคะแต่ถ้าเฮาฝากกับธนาคารเดี๋ยวถอนเดี๋ยวถอนดอกก็บ่ได้หลายเท่าฝากกับประกันชีวิตดอกค่ะถ้าผู้ใดมีเงินเฮ็ดฝากไว้กับประกันชีวิตใน ประกันแบบเงินฝากสิดีมากๆนะคะเงินเฮาก็แตะบ่ได้ไผก็แตะบ่ได้ตาย ก็ยังได้ลูกเต้าเฮาก็ยังได้หรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้ไปว่าไปเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเราไม่ตาย ครบสัญญาเรายังได้ใช้ทั้งต้นและดอก ซึ่งสิเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่สินำมาเข้าไว้ในบัญชีดูแลเจ้าของ หรือจะทิ้งไว้กับบริษัทประกันเฮาเก็บกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆก็ดีคือกันพี่น้องดอกออกดอกค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้มีมาฝากมาตอนหลายเติบถึงการวางแผนอนาคตรองรับวัยเกษียณแบบวิธีใดดีเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าพี่ว่าน้องสิมาลงในคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อว่าพี่น้องมีความคิดเห็นเฮ็ดแบบใดแน่บอกให้ยายรินฟังนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจวดจวดจบอีกไปสักก่อนพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย